เครื่องจากกรุงเทพนะครับ ลำปะทิวกรุงเทพขอบคุณนะครับที่ส่งมาซ่อม ส่งมาเพิ่มความจำนะครับ ตัวนี้ความจำเป็น 32 กิกะไบต์นะครับ ไม่พอลูกค้าจะเพิ่มนะครับ เลขค่าประจำเครื่องก็คือลงท้ายด้วย HG04 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาเพิ่มความจำกัน วางเข้าไปแล้วครับ ยกออกแล้วก็เปลี่ยนเม็ด 128 เข้าไปเลย โอเค รอบอร์ดเย็นเดี๋ยวไป restore ครับ อันนี้ก็ประกอบแล้วนะครับ หลังจากวางเม็ดความจำก็จะมาประกอบแล้วก็มา restore เครื่องนะครับหนึ่งครั้ง ให้มันรู้จักกับ partition เรียงใหม่นะครับ พอ sync เข้าไปปุ๊บก็กด restore เลย แค่นั้นเองก็รอ แล้วก็ค่อยมา test กันดูนะครับ รอจนวิ่งเต็มหลอดอัพ restore ใหม่แค่นั้นครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนเม็ดความจำ 128 จิกเนี่ยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ พร้อมกลับกรุงเทพมหานครขอบคุณครับผม